เช้านี้ที่หมอชิต
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ทุ่งทานตะวันจังหวัดสระบุรีกันมาแล้ว วันนี้ก็พาไปที่ภาคเหนือไปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเจ้าภาพการจัดงานโครงการมหกรรมสร้างบ้านสร้างชีวิตนะคะ เป็นการสร้างบ้านให้กับคนยากคนจน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยเศรษฐกิจเชียงใหม่คงจะคึกคักได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ดิฉันได้ร่วมเป็นหนึ่งในสองนักข่าวไทยนะคะ ที่ไปสัมภาษณ์พิเศษแบบเจาะลึกค่ะ ท่านอดีตประธานาธิบดี Jimmy คาร์เตอร์ของสหรัฐ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ พร้อมกับเหล่าอาสาสมัครจากทั่วโลกด้วยค่ะ
จะเก็บ ทุกสิ่งทิ้งความสุข ทุกอย่างและจะทำทุกทาง เพื่อบ้านหลังนี้ ดอกไม้
โครงการสร้างบ้านสร้างชีวิต Habitat for Humanity International โดยอดีตประธานาธิบดี Jimmy คาร์เตอร์และนางโรสลินคาร์เตอร์ภรรยากำลังจะทำให้ความฝันของคนไทยผู้ไร้บ้าน แปดสิบสอง ครอบครัวเป็นจริงขึ้น ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ท่านคาร์เตอร์บอกว่าบ้านนี้มีค่านัก ถ้าอยากได้ก็ต้องพิสูจน์ว่ายากจนจริง และต้องมาร่วมสร้างบ้าน ไม่ใช่การให้เปล่าฟรีๆ แต่ก็ผ่อนจ่ายเพียงเดือนละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
That um, when you have rich
แต่สิ่งที่สร้างกำลังใจได้ไม่น้อย คือเหล่าอาสาสมัครที่มีชื่อเสียงทั่วโลกที่มาร่วมสร้างบ้าน ไม่ว่าจะเป็นดาราดังอย่างเจ็ตลี ลีโซจินจากเกาหลี หรือทูตสร้างบ้านไทยอย่างฟิล์มรัฐภูมิ รวมไปถึงผู้บริหารแถวหน้าจากหลายหน่วยงาน ที่มาร่วมออกทั้งแรง ออกทั้งเงิน และวัสดุก่อสร้างที่จำเป็น โดยต่างเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสร้างบ้าน แต่เป็นการต่อยอดที่ให้ชีวิต ความมั่นคง และการทำมาหากินที่เกี่ยวเนื่องตามมา
And uh, uh, muscle.
รู้สึกยังไงคะจะได้บ้านแล้ว
ดีใจค่ะที่ได้รับบ้าน
ที่รอ
และนี่คือความสุขของการเป็นผู้ให้ ที่ไม่ว่าเงินเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถหาซื้อได้เลย
จะลงตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน
นี่แหละค่ะเขาคาดกันนะคะว่าเราอาสาสมัครทั่วโลกเซเลบริตี้เหล่านี้นี่แหละจะเรียกรายได้ให้เข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่และอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต